เรื่องอะไรเลย
ขายข้าว
พี่พี่ช้าสวัสดีครับ มันไม่เคยตัดตัวเลย
อัน
ใช่ไหมพี่ ที่จะบอก
ไม่ดีเลยนะ ปวดหัวที่มาที่ส่งเสือกขึ้นหน้าหนึ่งไอ้ยันโทรมาด่ากูเลย
ไอ้คนซื้อไม่มีโอกาสได้รับ
จริงๆด้วยด่าพี่บอก ส่งกันพี่มากเลยแกเขียนยัง แกเขียนยัง
เขียนแล้วนี่หนูต้องออกมา
เม็ด
ก็พัน
เม็ดอะไรอ่ะ
พันหกร้อยกับ พันหกร้อยสิบสิบหก
จากการสืบสวนของ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปทำอะไรที่
งานนี้คือ
แล้ว คือการ ในตลาดก็ ซื้อมาเพื่อจะมา
ได้ตังข้าวก็ไปซื้อ
ขายข้าวได้แล้วก็
ไปซื้อ
ข้าว
สองร้อยยี่สิบ
รับมาร้อยเท่าไหร่
ร้อยบาท